นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพ